สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บเดียวนะครับ วันนี้นะครับจะพาชมในส่วนของตัว Ford F Channel นะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ สองพัน User ครับฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ทางช่อง Ford F Channel นะครับผมวันนี้เราจะมีนะครับในส่วนของข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ Ford นะครับ ก็จะมีให้ลูกค้าดูนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ที่เดียวหนึ่งเดียวนะครับ จบใน Ford F นครสวรรค์นะครับ สั้นๆ ง่ายๆครับผม ถ้าคุณมัวแต่ดูคุณจะไม่ได้ขับนะครับรถนะครับผม คันแรกที่เห็นอยู่ข้างหลังเรานี้นะครับผม Ford Ranger XLT นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์อ่าอย่าลืมนะครับ แจ็คแป๊บเดียวนะครับ เป็นไงครับ เท่หล่อนะครับกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ รูปแบบโฉมใหม่นะครับ ลงตัวไปกับล้อแม็กนะครับ ออฟโรดขอบ สิบหก นิ้วนะครับ โฉบเฉี่ยวนะครับ มีสไตล์นะครับ คันนี้คันเดียว
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไงบ้าง เริ่มชอบกันหรือยังครับ
มันไม่ใช่กล้องหรอก
ถ้าชอบง่ายๆครับ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม โทรเข้ามาครับ Ford F นครสวรรค์ทีม B แจ็คแป๊บเดียว
Wow.